ถ้าคุณกำลังตามหาร้านเติมเพชรเกนชินแบบถูกๆนะครับผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยนะฮะถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมเติมถูกและไวนะครับผมปลอดภัยแน่นอน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีผู้ชมนะฮะ กลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Genshin Impact นะครับซึ่งคลิปวันนี้มันเป็นคลิปเกี่ยวกับการ บอกเล่าบอกลือฝันเห็นคาดเดาอะไรก็ตามแต่จะเรียกอะไรก็ได้นะครับผมก็นานๆที่จะออกมาพูดเกี่ยวกับพวกข่าวอะไรแบบนี้บ้างนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้อยากทำเยอะเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะเพราะว่าก็เสี่ยงๆอยู่เหมือนกันก็ไม่มีภาพแน่นอนครับผมพูดอย่างเดียวนะครับผม save ไว้นะจ๊ะโดยที่วันนี้ก็ผมจะพูดการคาดเดาตั้งแต่ 2.7 นะครับผมไปถึง 3.0 เลยซึ่ง เรียกว่าการคาดเดาได้แบบว่าก็คงเรียกได้แหละเขาลือๆกันมานะผมก็เอามาแชร์ต่อนะฮะเพราะงั้นนะครับผมมันก็อาจจะเชื่อไม่ได้ 100% หรอกอย่าเพิ่งตัดใจเชื่อไปว่ามันจะมาแบบนี้เป๊ะๆนะครับผมมันก็เป็นการแค่การแบบ prediction นะฮะดังนั้นก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณจักรยานหรือจักรยานยนต์อะไรก็ตามแต่ในการฟังนะฮะไปซึ่งบางส่วนเนี่ยมันก็มีการแบบ คุยกันไปเรียบร้อยแล้วอย่างเช่นพวก ชิโนบุอะไรพวกนี้ผมก็ขอตัดอะไรพวกนั้นออกไปเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้ไปดูในไลฟ์หรือเดี๋ยวตัดไลฟ์มาให้ดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเราเริ่มมาที่เรายังไม่เคยพูดถึงก่อนแล้วกันอ่ะอันแรกนะครับผมก็คืออิโตะนะครับผมจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับผมใน 2.7 นะครับผมเขาบอกว่า อาจจะมีการที่อิโตะต้องมาที่หลีเย่นะครับผมทำให้อิโตะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ 2.7 ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากอันนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าชิโนบุจะเข้า 2.7 ใช่ไหมอ่ะชิโนบุจะเข้า 2.7 เนาะซึ่งเขาพูดกันมาว่าชิโนบุกับเย่อหลันนะครับผมจะแยกตู้กันก็คือเย่อหลันอาจจะมาก่อนเป็น5ดาวแต่ใน4ดาวในตู้เย่อหลันอาจจะไม่มีชิโนบุและชิโนบุอาจจะไปอีกตู้หนึ่งซึ่งเป็นตัว rerun แล้วใครจะมา rerun เป็น5ดาวล่ะอ้าวก็หัวหน้าแก๊งยังไงล่ะลูกน้องอยู่ในตู้แล้ว เลขาอยู่ในตู้หัวหน้าก็จะมาด้วย การที่เขาบอกว่าอิโตะมีเนื้อเรื่องส่วนเกี่ยวข้องกับ 2.7 เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่สูงมากที่อิโตะนั้นจะมา rerun ใน 2.7 ครึ่งหลังพร้อมกับชิโนบุที่เป็นตัว4ดาวใหม่อันนี้มีความเป็นไปได้ที่เยอะมากแต่ว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะเพราะบางทีมันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าความเกี่ยวข้องของตัวละครมัน 100% 200% 300% ไปเลยเว้ยเพื่อนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถึงจะเป็นข่าวลือก็เถอะแต่มันผมค่อนข้างแบบ ก็มันก็เป็นไปได้เลยเนาะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามสบายเลยนะฮะโอเคอันต่อไปนะครับผมข่าวต่อไปก็คือเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเย่อหลานนะครับผมเขาบอกว่าหยานเฟยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมก็เป็นไปได้แหละคือตัวละครมันรู้จักกันเนาะถึงแม้เราจะไม่เคยเห็นคัตซีหรืออะไรก็ตามที่มันคุยกันแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีประโยคหลุดๆออกมาบ้างนะครับผมจะไปหาอ่านที่ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผมขอไปพูดถึงแล้วกันตรงนั้นเอาเป็นว่าก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเย่อหลานแล้วกันนะสำหรับหยานเฟยเนาะใน 2.7 เนี่ยจะไปประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมไปที่ 2.8 บ้าง 2.8 เขาบอกว่า เขาจะเอาเทศกาลนี้กลับมานะครับผมก็คือ Ludi Harpastum นั่นเอง คือเป็นเทศกาลสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะ มันเป็นเทศกาลของเมืองลมฮะที่นานมาแล้วนะนานมาแล้ว ผมจำไม่ได้ว่า patch ไหนประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่ 1.4 ป่ะ น่าจะประมาณ 1.4 1.5 เนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิด คิดว่าน่าจะ 1.4 นะ เพราะผมก็จำไม่ได้ว่า 20 rerun ตอนนู้นนะมัน patch เท่าไหร่ แต่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลของเมืองลมนะครับผมเหมือน คิดว่าเป็นเทศกาลรายปีก็ได้นะฮะ เหมือน ลอยโคมอ่ะเหมือนลอยโคมของหลีเย่แต่อันนี้เป็นเทศกาลของเมืองมอนสเตดนะฮะ ซึ่งเทศกาลนี้สนุกมากคราวก่อนนะคราวก่อนสนุกมาก เพราะว่ามันมีพวกยิงลูกโป่งอันนั้นอาจจะเฉยๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีพวกตอนนั้นมี hangout ของเบนเน็ตด้วยใช่ไหมตอนนั้นสนุกมากอะของเบนเน็ต hangout สนุกมาก แล้วก็มีพวกเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆมี cutscene ให้ดูน่ารักน่ารักเนาะมีแบบว่า มีเบนเน็ตเลเซอร์มาแบบเดินจูจีกันด้วย <laughs> ใครจิ้นคู่นี้นี่สุดยอดแล้วก็มีพวกแบบ cutscene ให้ดูสวยๆอะเนาะแบบดูเป็นงานรื่นเริงของฝั่งมอนสเตดอะอันนี้น่าสนใจถ้าจะเอากลับมาเนาะซึ่งมันก็หายไปนานแล้วมันหายไปถ้ามันมา 1.4 ก็แปลว่า 2.8 มาปุ๊บก็ผ่านไปแบบครึ่งหนึ่งพอดีก็เป็นไปได้ที่เขาจะเอากลับมา ซึ่งผมก็รอเล่นนะถ้ามาจริงๆอ่ะเพราะอยากดูชิวๆอะไรบ้างเราเนื้อเรื่องเข้มข้นมาพอสมควรแล้ว ของ 2.6 เนี่ยเนื้อเรื่องเทพเจ้านี่ก็ทำ ขนลุกไปนิดหนึ่งนะฮะจะกลับไปชิวๆบ้างก็ไม่ว่าอะไร เพราะงั้นไอ้เทศกาล Ludi Harpastum เนี่ยนะใครยังไม่เคยเล่นหรือมาเล่นไม่ทันเนี่ยผมแนะนำว่าตั้งตารอไว้ก็ดีนะมันเป็นเทศกาลที่สนุกนะจริงๆแล้วก็แจกของเยอะด้วยยังไงล่ะนะครับผมก็ ข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นอันที่ผมสนใจมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็คือเราจะได้เจอฟาทุยฮาบิงเกอร์คนใหม่ที่ยังไม่เคยปรากฏมาก่อนในเกมนะครับผมซึ่งผมเดาว่าเป็นดอตโตเล่สำหรับคนที่ไม่รู้จักดอตโตเล่นะครับผมสามารถเข้าไปอ่านในส่วนของมังงะของเกนชินได้เลยในเว็บไซต์หลักนะครับผมใครยังไม่เคยอ่านแนะนำให้ไปอ่านมันก็สนุกมากเอาจริงๆมันก็สนุกอยู่เหมือนกันแต่ว่าเสียดายที่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยเขาแปลไม่หมดนะครับผมคือมันจบแล้วล่ะแต่ว่าคุณต้องไปอ่านภาษาญี่ปุ่น ผมอ่านภาษาอังกฤษมามันก็ไม่แปลต่อสักทีมันก็ไม่จบสักทีเพิ่งรู้ว่าภาษาญี่ปุ่นมันจบไปนานแล้วก็เลย ก็ตอนนั้นเรามี stream นั่งอ่านกันก็ไปนั่งแบบว่าดูภาพกันเนาะจบได้สวยดีจบได้สวยดีมีตัวละครจากพวกซูมิรุมาเต็มเลยนะฮะก็ใครอยากไปนั่งอ่านก็ได้นะผมมีดอตโตเล่ด้วยเป็นชายสวมหน้ากากนะครับผมก็ แน่นอนเป็นตัวร้ายแน่นอนนิสัยแม่งโทษนะแม่งโคตรเลยอะครับ <laughs> นิสัยแบบไม่น่าคบหาเอาซะเลยอ่ะแต่ผมรอมากเลยเพราะผมอยากเห็นฟาทุยฮาบิงเกอร์คนใหม่สักทีนะครับผมไม่ได้โผล่ออกมานานละแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่หรือจะโผล่ออกมาระหว่างงานเทศกาลเลยก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดนะคือ ในมังงะมันก็มีโผล่ออกมาระหว่างงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะสำหรับการแบบบุกของพวกฟาทุยอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตัวละครมันจะเปิดตัวยังไงเนาะในเกมแต่ว่าน่าสนใจมากสำหรับเรื่องนี้ผมรอคอยโคตรๆเลยอันนี้พูดตรง โอเคนะครับผมข้อมูลอันต่อไปนะครับผมก็คือกิจกรรมไอ้นี่นะครับผม Unreconciled Star นั่นเองนะฮะ part 2ด้วยนะเพราะว่า part แรกเคยมานานโคตรๆแล้วนะครับผมกันมันก็คือกิจกรรมดาวตกนั่นแหละที่มันมีโมนานะครับผมแล้วก็ละมุดโผล่มาครั้งแรกตอนนั้นจิ้นกันใหญ่เลยโมนากับละมุดซึ่งมันหายไปนานมากไอ้กิจกรรมดาวตกเนี่ยคือตอนนั้นนะมันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับของโมนาเลยไอ้กิจกรรมดาวตกเนาะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับดวงดาวนั่นแหละโมนาก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องในการแบบมาช่วยดูนู่นดูนี่ให้เราแล้วไม่มีละมุดโผล่มาด้วยตอนนั้นอ่ะไอ้สักคาละมุดเนาะใครไม่รู้จักละมุดอ่ะเผื่อเรียกละมุดแล้วไม่เข้าใจ ตอนนั้นละมุดมันโผล่มาแล้วก็มีบทเกี่ยวกับโมนาด้วยก็เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันคือมันเหมือนกับว่ามันจะมีดาวตกตกลงมาที่พื้นแล้วให้เราไปตามหาส่วนไอ้ที่ส่วนที่แบบว่าพื้นที่ที่มันตกลงมาเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ผู้เล่นไม่ค่อยจะได้เดินไปมันก็ทำให้เราได้แบบไปเหมือนไป recap พื้นที่แถวๆนั้นใหม่แบบเผื่อเดินไปเจอกล่องที่ไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะ เป็นอีเวนต์เปิดโลก โดยรวมก็สนุกดีก็มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยน่าสนใจอยู่สำหรับกิจกรรมไอ้ Unreconciled Star เนี่ยเนาะถ้า part 2จะมาก็รอเล่นกันแล้วกันนะโอเคต่อไปข้อมูลอันต่อไปนะครับผม ข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของบักชิลเด้อีกแล้ว บักชายนะครับผมมีเขาบอกว่าชายเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง นะครับผมแต่ไม่ได้บอกว่าเนื้อเรื่องส่วนไหนหรือ patch อะไรนะครับผมบอกว่าชายเร็วๆนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตั้งตารอกันได้สำหรับคนที่อยากเห็นชายใน cutscene นะครับผมก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วเหมือนกันส่วนตู้จะ rerun เป็นบอกลาแดนเหนือสีหรือเปล่าเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ rerun หรือเปล่าชายแค่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของฟาทุย Harbinger คนใหม่ก็ได้มั้งไม่รู้อาจจะมาด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่พวก Harbinger มันชอบทำงานแบบคนละสไตล์กันอะแบบไม่ขึ้นอยู่กับใครอะมันแบบไม่รู้มันจะมาทำงานด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงอะเนาะผมไม่รู้นะขอสรุปรวมๆว่า patch 2.8 มีประมาณนี้ละกันนะครับผมมีประมาณนี้ละกันนะฮะก็ถ้าถามผมว่าใครควร rerun ใน patch 2.8 เนี่ยผมคือมันเป็นเทศกาลลูดี้ฮาพาสทุมถ้าให้ผมคิดนะไม่น่าจะพ้นคลีครับเอาจริงๆ ถ้าสมมติเป็นเทศกาลงานลูดี้จริงๆอ่ะ คือมันเป็นเมืองมอนซึ่งตัวละครเมืองมอนมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นถ้ามีจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นคลีนั่นแหละ คลีน่ามามากๆนะครับผมเพราะน้องแกหายไปนานมากแล้วคือพอไปเทศกาลเมืองลูดี้ฮาพาสตุมเมืองลมเนี่ยคลีเป็นตัวละครที่น่าจับมา rerun มากๆเพราะว่าหลายคนก็น่าจะอยากได้น้องมาเล่นนะครับผม ถ้าถามผมคือตัวไรน่า rerun ก็เป็นคลีนี่แหละสำหรับ 2.8 เนาะ ส่วนตัวที่เหลือนี่ให้เป็นไปเป็นตามเวรตามกรรมแล้วกันบางทีบอกลาแดนเหนือ4อาจจะมาจริงๆก็ได้นะฮะ โอเคนะครับผมข้อมูลนั้นต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับการ Hangout นั่นเองนะฮะ Hangout เนี่ยไม่ได้ออกมานานมากแล้วใช่ไหมคือมันไม่ได้ออกมานานมากจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นก็คือหลาย patch แล้วที่มันไม่ได้ออกมาเนี่ย โอเคเขาบอกว่ามันจะมี3 Hangout นะครับผมออกกันติดๆกัน3 patch ก็คิดว่าน่าจะเป็น patch ละ3 Hangout นั่นแหละก็คือ 2.7 3 3 Hangout 2.8 3 Hangout แล้วก็ไปที่ 3.0 3 Hangout อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่น่าจะออก patch ละ1 Hangout รู้สึกผมว่าคือถ้ามันออก patch ละ1 Hangout มันก็ ดูไม่รีบดีแต่ว่าคืออย่าลืมว่าตัวละคร4ดาวมันเยอะมากเลยนะเพื่อนนะคือถ้ามึงจะออกแบบรัวๆกูก็ไม่ได้ว่าอะไรอะนะคือหอยออกรัวๆก็ได้เว้ยเพื่อนมันจะได้มีอะไรทำทั้งตัวใหม่ทั้งตัวเก่าเลยนะ Hangout พวกเนี้ยก็เป็นไปได้ที่จะออกแบบ patch ละ3 Hangout ก็มีเยอะอยู่ปกติมันจะออก patch ละ2ถ้าอันนี้มันไม่ได้มานานแล้วถ้ามันจะออก patch ละ3ก็เยอะดีก็จะได้ดู รัดรวบแล้วก็คนที่รอพวก Hangout ตัวละคร4ดาวเงี้ยจะได้แบบว่าดีใจกันแล้วก็มานั่งเล่นกันเนาะเอาใจคนที่แบบว่ารอเนื้อเรื่องตัวละคร4ดาวบ้าง มีแต่5ดาวบางทีมันก็ก่อยๆเหมือนกันโอเคต่อไปเป็นข้อมูลของ patch 3.0 นะครับผม 3.0 เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะปล่อยตัวละครผู้ชายสูงยาวเข่าดีแน่นอนนะครับผมโมเดลเป็น male นะฮะ5ดาวนะครับผมตัวใหม่นั่นเองนะฮะ3.0 นะไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นตัวอะไรเหมือนกันที่ 3.0 เป็นตัวละครผู้ชาย5ดาวนะฮะคือ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่านะครับผมตัวละครผู้ชาย5ดาวเนี่ยนะครับผมจะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงในองค์กรนะครับผมซึ่งผมว่ามันคงไม่พ้น ถ้ามันจะออกมาจริงๆแล้วอยู่ในองค์กรระดับสูงจริงมันก็ต้องเป็นดอตโตเล่ป่าวะคือดอตโตเล่เนี่ยผมมันน่าจะเป็นโมเดลตัวละครชาย5ดาวแหละซึ่งดอตโตเล่มันเป็นฟาทุย Harbinger เนี่ยผมแปลว่ามันเป็นลำดับสูงของตำแหน่งในฟาทุยเลยนะแสดงว่าอยู่ในองค์กรก็อยู่ในฟาทุยแล้วเป็นตำแหน่งระดับสูงก็เป็น Harbinger ในลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้1ใน 11ก็เป็นไปได้ที่ดอตโตเล่มันอาจจะปล่อยมาเป็นตัวละครชาย5ดาวใน patch 3.0 เลยก็ได้นะครับผมอะไรก็เป็นไปได้นะครับผมถ้ามีหอยโอเวอร์สนะฮะ แต่มันก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ว่าแค่ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลตัวละครอะไรมากมายนะครับผมก็มีดอตโตเล่เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าอาจจะออกมา ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ 3.0 ตัวละครอาจจะเข้าเลยนะฮะอันนี้มันเป็นการเดาของผมนะอันนี้เขาไม่ได้เขียนอะไรมาอันนี้ผมเดาเองนะฮะ จากความเป็นไปได้เนี่ยแหละเขาเรียกการคาดเดาแบบ มั่วนั่นแหละ โอเคอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลสุดท้ายแล้วเด้อนะครับผมก็เกี่ยวกับบอสรายสัปดาห์นะครับผมตัวใหม่นะครับผมเขาบอกว่ามันจะมาแบบ coming soon than you think อ่ะก็คือมันมาเร็วกว่าที่คุณคิดไว้นี่ครับผมเขาบอกว่ามันอาจจะเข้าก่อนที่ซูเมรุจะมาก็ได้งั้นก็แปลว่าอาจจะมาก่อน 3.0 เพราะ 3.0 ผมคิดว่าซูเมรุน่าจะต้องมาแล้วล่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมาภายใน 2.7 ไม่ก็ 2.8 นี้อย่างนั้นเหรอ ก็น่าสนใจดีแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผมอย่าเพิ่งไปชัวร์มากนะครับผมก็นั่นแหละครับตามนั้นนะฮะอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้สำหรับบอสรายสัปดาห์ที่มาเร็วขนาดนี้นะครับผมเพราะไรเดนก็เพิ่งโผล่มาตอน 2.5 นี่เองโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมรวมมาให้วันนี้นะฮะก็อาจจะออกมาไม่บ่อยนะครับผมแต่ออกมาทีมันก็อาจจะเบิ่มๆขนาดนี้แหละนะฮะนานๆทีทำนะครับผมแต่ยังไงก็ฟังหูไว้หูเลยกันอย่าไปเชื่อ 100% นะจ๊ะโอเคคิดเห็นยังไงก็เม้นต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวมานั่งอ่านนะครับผมเผื่อใครมีความคิดที่มโนอันประเสริฐนะครับผมจะได้แบบว่าช่วยๆกันมโนเติมกาวกันสักหน่อยนะฮะสำหรับเกมนี้นะ <laughs> โอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปเกนชินในคลิปต่อๆไปนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ